สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับ ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม จากนั้นทุกท่านก็หลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะครับ แล้วก็มีการกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และเข้าสู่พิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญครับ คือกัลยาณมิตรชัชมน แก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเครื่องอัฐบริขาร แด่คณะพระธรรมยาตรา ในโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรอุไรวรรณ กัลยาณมิตรพราว เบิร์ด และร้าน @Siam Thai Cuisine ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์ โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรทองสาย รัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้าน Yummy Thai กัลยาณมิตรชัชมน แก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชภาสนะครับ กัลยาณมิตรวิชพล พรฉัตรรัตน์ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ จากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ มีการกรวดน้ำรับพรพระด้วยใจที่ผ่องใส อุทิศบุญกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วย